โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online alicization Rising Steel นะครับผมนะ สำหรับคลิปก่อนก็เกลือกันไปนะครับผมนะ วันนี้ก็อย่างที่บอกอีกรอบหนึ่งว่ามันจะมีกาชาเดี่ยวเข้ามาอีกรอบหนึ่งหลังจากโลเนียนะครับผมนะ ซึ่งนั่นก็คือกาชาของทีเซ่นั่นเองนะครับผมนะทีเซ่ซัมเมอร์นะครับผมนะ อย่างที่ได้บอกไว้ว่าหลังว่าหลังโลเนียจะเป็นทีเซ่เข้ามานะครับผมนะ ก็คือเหมือนเดิมนะครับผมว่า step ที่ หนึ่ง กับ step ที่สามเนี่ยจะเหลือ ร้อยยี่สิบห้า Diamond Cube นะครับผมนะ step สองกับ step สี่จะ สองร้อยห้าสิบ Diamond Cube แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะ step ที่ห้าเนี่ยมันจะการันตีสี่ดาวให้ตัวหนึ่งนะครับผมนะ ส่วน step หกเนี่ยจะอัป rate สี่ดาวเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับผมนะ ซึ่งก็มาเรามาดู skill ของทีเซ่ก่อนเลยนะครับผมนะ skill แรกนะผมนะ Magic Attack on all enemy โจมตีใส่ทุกตัวด้วย Magic Attack นะครับผมนะ สร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุน้ำเป็นเวลา สาม turn นะครับผมนะ ชาร์จ skill ขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เนื่องจากมันเป็น skill C เนาะ skill แรกผ่านไปนะผมนะสำหรับ skill สองนะผมนะ Magic Attack Extra Strong โจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมใส่ศัตรูนะครับผมนะ ส่วน skill สามนะครับผมนะ Mermaid Mode หรือ Enchant Mode ที่เรารู้จักกันนะครับผมนะ ซึ่งเมื่อเข้าสู่โหมดนี้แล้วอ่ะทุกการใช้ skill นะครับผมนะ มันจะ Recovery เอช พี ฝั่งเราเข้ามาทุกตัวนะครับผมนะ แล้วก็จะเพิ่ม Critical Damage ฝั่งเราทุกตัวนะครับผมนะ ได้รับสอง buff นี้เพิ่มนะครับผมนะ หลังจากใช้ทุก skill เนาะ Incarnate Skill นะครับผมนะ ก็จะเป็น Magic Attack on Single มีโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะ แล้วก็จะ Recovery เอช พี ฝั่งเราเข้ามาทุกตัวนะครับผมนะ ทีเซ่จะว่าเป็นสาย support นะครับผมนะ damage ก็ต้องลองได้มาดูถึงจะรู้นะครับผมนะ กาชานี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนแปด ตอนบ่ายโมงนะครับผมนะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปด ตอนเที่ยงห้าสิบเก้านะครับผมนะ อืม อันนี้คือกาชาสุดท้ายของกาชานี้เนาะ กาชาทีเซ่นะครับผมนะ พอหมดจากนี้ปุ๊บ ก็จะไม่มีกาชาอื่นเข้ามาแล้ว ก็จะเป็นกาชาถัดไปต่อเลยนะครับผมนะ ซึ่งก็ไม่รู้แหละเป็นกาชาอะไรนะครับผมนะ อ่ะ มาดู rate กันเนาะ rate โลเนียนะครับผมนะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมนะ ทีเซ่อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก นะครับผมนะ กาชานี้ออกถึงตัว เอ่อ ไอดิสกับทีเซ่ใช่ไหม ไอดิสกับ เอ้ยใช่ไม่ใช่ ไอดิสกับ Alice นะครับผมนะ ที่มันเป็น Enchant Mode เนาะ ธาตุน้ำนะ โอเค วันนี้มีแค่นี้แหละนะครับผมนะ อืม ซึ่งก็บอกเลยว่าผมได้ปลงไปกับเกมนี้แล้วนะครับผมนะ เนื่องจากว่าประมาณ ห้า กาชามั้ง ไม่ได้กา ไม่ได้ตัวอะไรมาเล่นตัวใหม่เลยนะครับผมนะ อืม ก็ปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับผมนะ ได้ได้ไม่ได้ก็ช่างมันละ เพราะผมได้เปลี่ยนเกมเล่นแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ผมได้เล่นเกม SAO เอ่อ Memory Defect นะครับผมนะ ผมได้กลับไปเล่นเกมนั้นแหละ แล้วก็ปั้นรหัสใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับผมนะ รหัสเก่าเนี่ยก็เก็บไว้ แต่ว่ายังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้เล่นต่อ ตอนนี้ไปเล่นรหัสใหม่อยู่นะครับผมนะ ช่วงนี้กำลังซุ่มๆอยู่นะ ซึ่งเกมนี้ก็ถ้าไม่มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาคงจะไม่เข้ามาเล่นละ ว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรเข้ามาใหม่เลยนะครับผมนะ หอรอบนี้ก็ไม่รีนะครับผมนะ แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมหอรอบนี้มันไม่รีนะครับผมนะ เดือนที่แล้วก็ไม่แน่ใจว่ารีหรือเปล่า
お待たせいたしました。
อืม
何階をご利用でしょうか。かしこまりました。
ได้ก็ได้นะ
System call。
ไม่ได้ก็
Generate Aerial Element。
ปงนะครับผมนะ ว่าเบื่อแล้ว
Burst Element。
มัน มันไม่มี passion ในการดึงกลับมาเล่นแล้วอะ เปลี่ยนประตูด้วยเว้ย เดี๋ยวก็เหมือนครั้งก่อนอีกอะ เปลี่ยนประตูเหรอ โอ้โห ไม่มีสี่ดาวโผล่นะครับผมนะ เออ
よし、大技いきますよ。
เอ๊ะ หลุด rate อีกแล้วเหรอ เออ ถามว่าดีไหม มันก็ดีนะ แต่ว่ามันเป็นซิลิก้า มันไม่ได้ตัวอยู่ใน rate เลย อันนี้คือเกมเห็นใจผมวะเหรอ ฮะ
私、ちょっとだけ強くなりました。
เลยเอาไปเอาไปตัวหนึ่ง เอาไป เอาไป ธาตุน้ำด้วยนะประเด็น
いきます。
โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับผมนะ เอาตัวใน rate มาให้ก็ไม่ได้นะครับผมนะ ตัว rate ศูนย์จุดศูนย์สองหก ออกมาแทนนะครับผมนะ ทำไม เห็นพูด SAO Memory Defect แค่นี้ให้เลยนะครับผมนะ โอ้ สุดยอดจริง ไม่นะผมว่าไม่ไม่ไม่ดีใจนะผมนะ ไม่ไม่ปงแล้วนะผมนะ ปงแล้วนะครับผมนะ ถ้าดีใจคือต้องได้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะ อันนี้ไม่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 ดีใจครับผม ไม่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  ไม่นะผมว่าไม่ไม่ไม่ เออ คือมันออกมาเป็นทีเซ่ผมจะดีดีใจกว่านี้นะ แต่นี่ดันออกมาเป็นซิลิก้าแล้วผมนะ ไม่ครับผม ไม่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 ดีใจนะผมนะ ไม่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  <laughs> เอ้ย หอก็ไม่รู้นะผมนะว่ามันจะรีตอนไหนอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆว่ามันจะรีตอนไหนนะครับผมนะ อืม
お待たせいたしました。何階をご利用でしょう。
แล้วก็ เดี๋ยวผมไปพาไปดูอีกระบบหนึ่ง อีกระบบหนึ่งตอนนี้มันได้เปลี่ยนใหม่แล้ว
かしこまりました。System call。
เป็นระบบที่ผมจัดว่าดีเลยนะ
Generate Aerial Element。
จัดว่าดีมากนะครับผมสำหรับอันเนี้ย
Burst Element。
เกมมันอัปเดตเข้ามาตั้งแต่วันอังคารแล้วมั้งระบบเนี้ย รู้สึก ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ สำหรับตู้ฟรีก็ประมาณนี้เนาะ โอ้ สามดาวนะครับผมนะ โอเค ต่อไปเป็นอาวุธฟรีนะครับผมนะ ข้ามเลย ขี้เกียจดูละ ไป แล้วก็เดี๋ยวไปฟรีอีกอันนึงนะครับผมนะ เป็นตู้อาวุธสิบตั๋วนะครับผมนะ จัดมา ขออะไรก็ได้อะ อันเนี้ย คืออาวุธผมไม่สนใจนะ จะออกสี่ดาวสามดาว แต่ขอให้มันใช้งานได้จริงๆอะ เออ ถ้าเป็นอาวุธที่ใช้งานได้จริงผมก็โอเคแล้วล่ะ อย่างเช่นแลเพียนี้ แลเพียผมว่าน่าจะได้ใช้อยู่นะครับผมนะ ขอมันเป็นสามดาวก็ยังโอเคอะ แต่ถ้าเป็นสองดาวล้วนนี่คือแบบ โอ้ เน่านะผมนะ แต่ไอ้พวกนี้ผมไม่ใช้นะผมนะ ไอ้อาวุธอันใหญ่ๆพวกนี้นะครับผมนะ ไม่ชอบนะผมนะ มันเทอะทะเกินไป ปืน ปืนก็ไม่ ไม่ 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 ปืนก็ไม่ใช้นะผมนะ เออ ไอ้ดาบมันเนี้ยพอได้ใช้อยู่ ไอ้พวกดาบทั้งหลายแหล่เนี่ย แลเพีย กับดาบปกติเนี่ย เก็บไว้ให้หมดนะครับผมนะ ได้ใช้แน่นอน ส่วนปืนใครจะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะ ไอ้ปืนสองดาวเนี่ยทิ้งไปเลย เฮ้ย ดาบ ดาบธาตุน้ำอันนี้ผมออกมาประมาณสี่เล่มแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ออกบ่อยมากอะ ดาบอันเนี้ย เออ ผมจำได้ว่าดาบธาตุน้ำอันนี้ผมมีเยอะมากเลยนะ เออ โอเค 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 ใช้ได้ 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 อย่างที่ผมได้บอกไว้นะว่าดาบสี่ดาวเนี่ย อาวุธสี่ดาวเนี่ย ออกอันไหนมาก็ได้ ผมเอาหมดอะ เนาะ เออ ก็โอเคนะผมนะ สำหรับคลิปนี้ มันจะเรียกว่าเกลือก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าได้สี่ดาวมาเนาะ ได้สี่ดาวธาตุน้ำมาเนาะ อืม นี่ ซิลิก้าผมมีเยอะไปหมดเลย ดูดิ เหลือตัวละครที่ไม่ได้ปั้นอีกตั้งสามตัว Asuna ออดินอล ซิลิก้าตัวเมื่อกี้ แล้วก็นี่เนี่ย ทีเซ่อะ ทีเซ่แสงตัวหนึ่งนะครับผมนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ อยาก อยากเอา เอ ดี เอ ขึ้นเวลร้อยอะ ดูดิ หิน limit break พร้อมด้วย เดี๋ยวไว้ limit break ในไอ้นี่ดีกว่า ใน live stream ดีกว่านะครับผมนะ รออีเวนต์ใหม่เข้า ผมว่าอีเวนต์ต่อไปที่จะเข้าน่าจะเป็น War of Underworld นะครับผมนะ น่าจะมาช่วงปลายเดือนนี่แหละ ถ้าให้ผมเดานะ เพราะว่าตอนนี้หอมันไม่รีแล้วล่ะ ดูจากลักษณะนะ มันค้างอยู่ที่เนี่ย แค่เนี้ย
すごいな。
แล้วก็ไม่มาละ ตอนนี้มันค้างอยู่ตรงนี้ละ น่าจะหยุดไว้ก่อน เนาะ โอเคนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ ก็ถือว่าไม่ ไม่เกลือมากแล้วกัน เพราะว่าได้ทั้งอาวุธแล้วก็ตัวละครมานะครับผมนะ ก็อย่างที่บอกนะว่าปงแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ ช่วงนี้ก็แอบๆไปเล่นเกม SAO Memory Fragment อยู่นะครับผมนะ เอ้ย Memory Defect นะครับผมนะ Fragment เลยล่ะ Defect เนาะ โอเคนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้วลืมนะครับผมนะว่าจะพาไปดูอะไรนะครับผมนะซึ่งสิ่งที่ผมจะพาไปดูคือ Ordinal Battle นะครับผมนะตอนเนี้ย มาได้ปรับใหม่แล้วนะครับผมนะปรับใหม่เรื่องอะไรปรับใหม่ในจำนวนการลงนะครับผมนะ แป๊บนึงอันนี้เดี๋ยวผมขอรีทีมหน่อย รู้สึกว่าเจอทีมยากไปหรือเปล่า อ๋อไม่ยากไม่ยากได้อยู่ได้อยู่ เนี่ย คือตอนเนี้ย ตอนแรกคือไอ บี พี Rico ไอ บี พี เนี่ยที่มันลงได้แต้มสูงสุดคือห้าใช่ไหมครับตอนเนี้ย แต่ตอนนี้มันสามารถลงได้มากกว่าห้ารอบนะเห็นไหม เนี่ยเห็นปะ บี พี มันเพิ่มขึ้นเห็นไหม อ่าทุกคนสังเกตดูดีๆนะปกติ บี พี เนี่ยจะเพิ่มเกินจากจากห้าไม่ได้นะ ถ้าเป็นแพทก่อนเนี่ยคือเพิ่มเกินห้าไม่ได้นะผมนะมันตันอยู่ที่ห้าแต่ตอนนี้มันมันเพิ่มได้มากกว่าห้าแล้วครับตอนนี้ดูดิ เห็นปะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดู อืม คือผมถามว่าข้อดีมันดียังไงนะครับผมนะ ข้อดีเลยก็คือมันสามารถ ลงแบบว่าประหยัดตาประหยัด turn ไปได้อีกนะครับผมนะ เห็นไหมพอผมลงหกรอบมันก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดหกรอบเลยนะผมนะ ลง บี พี ได้หกก็ได้ของรางวัลทั้งหมดหกรอบเอ้ยผมลืมจัดทีม กดเข้าไปโดยไม่ได้ดูเลย ยุ่งละ
さっさと片付けよう。
ลืมจัดทีมเดี๋ยวก่อน ลืมจัดทีมโอ้โถเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่าแป๊บนึงนะผมขอใช้ความคิดหน่อย คือมันดีตรงที่ว่า
行くわよ。
มันมันเกินมันลงมันเกินห้ารอบได้แล้วอะ
受けてみなさい。
行くぞ。受けてみろ。
回復する。はっ。ディスチャージ。これで終わりです。
อืม โอ้โหโดนหนักอยู่ มันมันมีตัวมาโยริอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
システムコール。ディスチャージ。
ป้อง โอ้ยดีนะตายตัวหนึ่ง
なかなかやりますね。
แล้วไงอ่ะ
決着をつけましょう。ああ、これでどう？回復しなさい。雨より。
นี่โหยุ่งละเรียกอามาโยริละ
行きましょう。
諦めなさい。はあ。
ตายมั้งเนี่ย Kirito ตาย
なんてこと。
โอเคมาต่อ
敵の真意。行くぞ。いやあ
หูยล่วงเลย
さすがね。
เฮ้อ Alice ตัวนี้ก็ยังโกโกงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะ
さっさと次に行きますよ。
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลนะครับผมนะนี่เห็นไหม อย่างที่ผมบอกนะครับผมนะว่าของรางวัลเนี่ยมันจะนับเป็นหกทั้งหมดหกรอบเลยนะครับผมนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมของรางวัลมันนับเป็นหกรอบเลยนะครับผมนะ มันไม่ได้นับเป็นห้ารอบนะแต่มันนับเป็นหกรอบเลยนะครับผมนะเห็นไหม อย่างที่บอกนะครับผมนะ ว่ามันลงเกิน ห้ารอบได้แล้วนะครับผมนะตอนนี้เนาะมันลงเกินพลังงานเกินห้าได้แล้วว่าพูดง่าย เห็นปะ แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเรารีเป็นสิบล่ะมันจะลงได้ทั้งหมดสิบรอบหรือเปล่าอันนี้ผมทดลองให้ดูเลยนะผมไม่เสียดายหรอกของพวกนี้มันเก็บได้ง่ายๆแล้ว เห็นปะพอเรารีพลังงานเป็นสิบปุ๊บเราก็กดเพิ่มไปปุ๊บมันลงได้ทั้งหมดสิบรอบเลย อันนี้คือข้อดีมากของ Ordinal Battle นะครับผมนะแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าถ้าลงตานั้นอะ แล้วเราแพ้อันนี้คือเสียเยอะนะครับผมนะเออถึงเราจะได้แต่ได้ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้วิธีแบบเนี้ยผมแนะนำว่า ต้องเอาทีมที่เข้าไปแล้วคิดว่าชนะฝั่งนู้นชัวร์ๆนะครับผมนะอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะหลังจากต่อคลิปอีกนิดนึงเนาะ เมื่อกี้ลืมลืม ลืมเออบอกว่าจะพาออกมาดูแต่ดันลืมไปเลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผมนะคลิปหน้า